สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
เราก็แบบ
วันนี้นะครับเราจะพาไปดู
เพราะว่าจะเล่าให้ฟังว่าวันเนี้ย
ห้องกันนะครับ
ไปตลาดตอนเช้า
เริ่มห้องแรกเลยนะครับคือห้องนอนครับ
ตี 5 แล้วได้ตื่นก็ตื่นไปตี 5:30 ไปถึงตลาด 6 โมงไม่มีอะไรแล้วอะ
นี่เห็นห้องนอนไหม อันนี้พ่อผมนอนอยู่นะครับยังไม่
คือเหมือนแบบ
อยากถึงนานแล้วนะครับ
ใช่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ไง
ก็ อัดคลิปกันไปเนาะ ก็จะมีรองเท้าให้สวมใส่ครับ
ซื้อข่าไปถึงได้ ปลาตัวเท่านั้นออกมาสองตัวก็แบ่งเอาไปแกงแล้วก็ผัดแล้วก็ได้กุ้งได้ปลาหมึกมา
เห็นไหม เห็นไหม รองเท้าเนาะ
ก็เต็มที่เลยเดี๋ยวจะทำต้มยำให้เพื่อนกินไปซื้อข่า
แล้วก็จะมาสวมใส่กันนะครับ
แล้วเลยสองคนกับใบบัวใบบัวแม่เอาอันนี้
สวมใส่ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ารองเท้านี้เป็นระดับโปรครับอันนี้จะเป็นดอกไม้ที่สวยหน่อยนะครับ
เอา กุ้งเอาอันนี้ลูกเอาอันนี้ สองอันวางจ่ายตังค์กลับมาบ้าน วางผักเคลียร์ของล้าง
เห็นไหม
แม่ถามว่าซื้อขิงมาทำไม
สวยจือ
มันขิงค่ะ
การที่เราจะอัด YouTube นะครับเราจะต้องเข้ามาในวิดีโอ
มันไม่ใช่ข่ามันเป็นขิง พี่เลยบอกอ้าวเหรออันนี้ซื้อขิงมาทำอะไรซื้อมาต้มยำแม่หัวเราะใหญ่เลยแล้วทำไมไม่ถามแม่ค้าว่านี่มันข่าหรือขิงก็มั่นใจไง
ลื่นมากเลยรองเท้านี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นการ์ตูน ช่อง 89
พอมันขายอยู่ข้างเลยมาขุด เรื่องของคนแม่ลูก ไม่เป็น ซื้อขิงมาเดี๋ยวฉันผัดขิงมาให้กิน
แบบนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ชัดใช่ไหมครับว่าตัวนี้มันนอนอยู่อะไรก็ไม่รู้
ต้มเมนู นี้ ไม่มีเมนูใหม่แล้วว่าข้าวต้มใส่ขิง
มันจะแบบอันนี้คือตู้เย็นนะครับ
สรุปต้มยำมันไม่ได้ใส่ข่าแม่บอกไม่ไปขุดไม่ขุดแล้ว
สามารถเปิดได้นะ
ซื้อมาผิดใช่ไหม
ดู มีเค้กฝอยทองเลยนะครับ
ขิงกับข่ามีแต่ขี้เกียจไปขุดไงเมื่อเช้าขี้เกียจไปขุดก็เลยซื้อ
เป็นเค้กหน้าฝอยทอง
เพราะว่าขี้เกียจไปขุดไง
อ๋อ นี่กลิ่นหอมมากเลยอะ
ได้ซื้อขิงมาไม่เป็นไรเดี๋ยวหั่นขิงให้
ถ้าได้กลิ่นคงจะดีนะคะนี่เป็นน้ำเป๊ปซี่
มันก็ไม่ยากหรอกแต่ดินมันแข็งไง
เป๊ปซี่ไหม เป๊ปซี่
ดินมันแข็งพอแข็งดอกมัน
อันนี้เป็นตะกร้านะคะอันนี้เป็นขวดน้ำเย็น
แล้วก็ ขิงก็ไม่ยากหรอก
ต่อไปนะครับเราก็จะมาดู
อะไร
ทางของน้องกัน
ไปยุ่งกับน้อง
อัดวิดีโอ
ไอ้น้องกับพุงป่องเลย วิดีโอพุงป่องน้องไว้กล้องหน้าอัดวิดีโอได้เหรอ
ก็คือ เราจะต้องเห็นเป็นการสาม การกระทบนะครับ
แจงนั่งอยู่แต่ว่า
ดูห้องกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลิ้นชัก มันจะเหมือน
นี่ก็เลยบอกตอนตุ๊กบอกบอกสนุกสอนไปเอาตาสอนแล้วผิวตุ๊ก
ดึงไม่ออกนะ ขอดึงก่อนนะครับ
ได้ตุ๊กก็ทุกอย่างเลย ไม่ฝาด้วยค่ะ
ดึงออกแล้วนะครับ ข้างในนะคะก็จะมีรีโมทของโทรทัศน์นะครับ กับอันนี้
โอ้ตานี้ก็ไม่โตนะ
เหม็นเหม็นนะครับ ไม่หอมเลยนะครับ
ดีแล้วดูด้าน
มาไปดูช่องนี้กันนะครับ
เปียก
ก็จะมีเก็บของไว้เยอะมาก
พุงป่อง บัวผู้เปิด
มีเลิกล็อกเลยเหรอ
บัวปิดพุงลูก
ต่อไปเขาจะเป็นดอกไม้นะครับนี่สวยไหม อันนี้เป็นแบบสตารีซื้อมาใหม่
ขี่เราป้า
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกระดิ่งก็
พอแล้วแบตหมดแล้วมั้ง
กระดิ่งเห็นไหม กระดิ่งไว้สีแดงนั่นนะคะ อันนี้สีน้ำตาลเป็นประตูห้องน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ ปกิจอาบน้ำอยู่เลยยังไม่ถ่ายนะคะ สงสัย
แบงค์บอกหูให้
กดไป
เพื่อน ปิดหนาปิดไฟป้ากินหนาทำไม
ปิดไฟป้าหรือเปล่า
แต่ไม่จะเป็นกระเป๋าของแม่ผมนั่นเองนะครับ นี่กระเป๋าของแม่ผม เห็นไหม
นอนนี่ไงนอนข้างในกับบัวไง
อ๋อนี่นะครับพ่อผมนอนอยู่ อันนี้เป็นกระเป๋าของน้อง ใบบัวนะครับ เห็นชัดเนาะ
นี่ช่องนอนข้างนี้
อาจจะมีบางครั้งผิดพลาดไปนะครับก็วันนี้
โชนอนกับพ่อใช่ไหม
อันนี้เป็นกุญแจอันนี้เป็น
โชนอนกับพ่อหรือเปล่า
กาแฟนะครับอันนี้ก็แจ้งเลยโอเควันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
โช นอนไหนกับพ่อเลย นันโช